สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะใน เอ่อ mod StarCraft Evolution Complete นะฮะ โดยในวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกมแข่งขันเช่นเดิมนะ โดยเป็นการแข่งขันของ mod ตัวนี้แหละฮะ ชื่อการแข่งขันว่า StarCraft Evolution League นะฮะ หรือ เอส อี แอล นะฮะ ซึ่ง เอ่อ ก็น่าจะมีมาให้ดูเรื่อยๆเยอะอยู่นะ ได้ข่าวว่าน่าจะแข่งกันสัก เอ่อ สองสัปดาห์ทีหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่ะ แต่ก็ค่อยว่ากันนะฮะ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เราอยู่กับคุณโบอานานนะครับผม โบอานาน เล่นเป็น StarCraft ภาคแรกนะฮะ อยู่ฝั่งขวาล่างนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ ชื่อคุณเดวอลต์นะฮะ เดวอลต์ เล่นเป็น StarCraft ภาคสอง สีน้ำเงินอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะ อ่า โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Retro นะครับ ซึ่งเป็น map ที่ทำ อ่า เลียนแบบจากภาคแรกเลยนะ อ่า Retro นะ แต่ว่าเป็น map อ่า ผู้เล่นสี่คนนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขา scout กันเนี่ยมันก็จะ งงๆหน่อยนะ และตอนนี้ฝั่งสีส้มเป็นฝั่งที่เจอ สีน้ำเงินแล้วนะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงิน ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ยังไม่ได้ออกไป scout เลยนะ อ่า สีส้มเจอแล้วนะครับว่าน้ำเงินมา spawn อยู่จุดนี้นะครับ อ่า มุมมองก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ว่าไงครับ ฝั่งสีส้มเล่น โอ้โหย ทำอะไรเนี่ย pylon โอ้โห ขวางทางเข้าออกนะ แล้วก็จะวาง photon cannon ตรงนี้ใช่หรือไม่ นะครับ น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะตอนนี้ forge forge ยังไม่เสร็จเลยนะครับ แต่ว่ารีบวางไปหน่อยนะ จังหวะนี้ แล้วฝั่งสีทุยฝั่งสีส้มก็มีการวาง gateway กันไว้ด้วยนะ จังหวะนี้ โอเค forge มาแล้วนะครับ photon cannon นี่ วางเลยนะ ใช้เวลาสร้างสักพักนะครับ อ่า photon cannon ในตอนนี้นี่ยังคงใช้โมเดลของ StarCraft 2 อยู่นะ แต่ว่าโมเดล StarCraft ภาคหนึ่งเนี่ย เห็นว่าทีมงานที่ทำ mod นี้เนี่ยเขากำลังทำกันอยู่นะ น่าจะได้เห็นในเวลาไม่นานนี้นะครับ อ่า ว่าแต่ mod มันจะอัปเกรด เอ้ย อัปเดตตอนไหนอันนี้ก็ค่อยว่ากันนะอีกทีหนึ่ง <laughs> ตอนนี้อ่า pylon แตกฝั่งสีส้มบอกไม่เป็นไรนะครับ วางใหม่ได้นะ อ่า แล้วตอนนี้ป้อมมาแล้วนะครับผม โอ้สีน้ำเงินเขาจะเข้าไปแก้ทางยังไงครับเนี่ย โอ้โห pylon ล้อมหน้าล้อมหลังขนาดนี้ สร้าง stalker ขึ้นมายิง อ่า ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินลง shield battery นะ เดวอลต์นะฮะ จี จี เลยครับ ไม่น่าทันนะจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม โอ้โห อย่างรวดเร็วนะ สองนาทียี่สิบหกวิเท่านั้นเองนะครับผม ชัยชนะก็ได้บังเกิดแก่คุณบัวนานนะ ฝั่งสีส้มนะครับ อ่ะไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะ อ่ะมาต่อกันในเกมที่สองนะครับ คราวนี้อยู่ใน map Polypoid นะฮะ ซึ่งเป็น map ของเกมภาคแรกนะ ของ StarCraft ภาคแรกที่เป็น map แข่งขันเลยนะฮะ อ่ะ ซึ่งตอนนี้นะครับคุณบัวนันนะฮะ spawn อยู่ที่ฝั่งขวาบนนะครับ ตอนนี้ได้แต้มขึ้นไปแล้วหนึ่งแต้มนะ ส่วนคุณเดวลนะครับ เป็น StarCraft ภาคแรกสีน้ำเงินนะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม มาดูกันนะว่าตานี้เขาจะได้แต้มหรือไม่ถ้าหากว่าได้แต้มนี่ต้องไปสู้กันอีก อ่าเกมหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะเป็นศึกตัดสินนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าตานี้นี่ฝั่งสีส้มชนะนี่ก็คือจบเลยนะครับคุณดีวอลก็น่าจะตกรอบไปเลยนะอ๋อลืมบอกไปนะครับรอบนี้อ่าคลิปนี้นี่อยู่ในรอบ อ่าสามสิบสองคนนะฮะ round of สามสิบสองนะฮะ อาร์ โอ สามสิบสองนะครับผมอ่า ซึ่งน่าจะเป็นไม่ใช่น่าจะสิเป็นรอบแรกนะฮะรอบคัดเลือกตัวผู้เล่นนะฮะตั้งแต่แรกเลยนะครับ <laughs> ของอีเวนต์นี้นะอ่าฝั่งสีน้ำเงินนะครับส่ง probe ไป scout ก่อนนะครับจังหวะนี้ scout ตรงนี้ไม่เจอนะตรงนี้ก็คงจะไม่เจอนะเออถ้าเจอนี่ก็แปลกนะอุ้ยอะไรเนี่ย อาร์ วี เอ็กซ์ Maps อ๋อ น่าจะชื่อคนทำ map นะ <laughs> อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ยังไม่ออกไป scout นะครับผมเล่น gateway นะฮะ อ่า แต่ว่าไงสีส้ม ขึ้นมาแล้วนะครับจ้าเอ๋นะฮะเห็นชัดเจนมากนะครับโอ้โหลง double gateway แล้วคุณไม่ปิด ramp ด้วยนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับปกติ Protoss เนี่ยมักจะสร้าง double gateway ปิด ramp ไว้นะฮะหรือไม่ก็ต้องปิดอ่าตรงเนี้ยอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ choke point อ่ะช่องแคบคอขวดนะทางเข้า base สองอ่ะเนี่ยแหละ นะแต่เขาก็ไม่ปิดนะแล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับผมโอ้โหแต่ว่าคุณมาลง pylon ตรงนี้ทำไมเนี่ยอ๋อมันมีรูตรงนี้อยู่เนาะ โอเคฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องเข้ามาช็อตนะฮะจังหวะนี้ว่ายังไงครับ pylon มาแล้วครับกด cancel pylon ตรงนั้นแล้วก็วาง photon cannon ตรงนี้แล้วก็วาง pylon อีกที่หนึ่งนะครับปิดไว้เลยนะอย่างรวดเร็วนะครับจังหวะนี้นี่คือมือต้องเร็วนะ อ่าไม่เร็วนี่ไม่ได้นะฮะ <laughs> อ่า forge มาแล้วนะครับฝั่งสีส้มอ่าลง gateway กันไว้เลยนะไม่ใช่กันไว้สิเขาเรียกว่าอะไรนะเผื่อไว้นะ เผื่อไว้ว่า photon photon ช่วย <laughs> cannon rush นี่มีการผิดพลาดนะฮะ อ่าจะได้เล่นอะไรอย่างอื่นต่อได้แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ Dragoon กำลังมานะ Cyber Core มาพอดีนะครับ shield battery ของฝั่งสีน้ำเงินนะ ก็กำลังมาเช่นกันนะครับจะได้เห็นไหมนะเนี่ย <laughs> Shield battery โอ้โหมาแล้วนะครับเวฟเออเขาทำแอนิเมชันอันนี้ด้วยนะ มีแอนิเมชันแบบ ตอนที่ได้รับ กระแสไฟฟ้าจาก pylon ด้วยนะเนี่ยสมจริงมาก นะครับดูดีดูดีนะฮะอ่ะแล้วตอนนี้ว่าไงครับ pylon เอ้ยไม่ใช่ pylon เอ่ออะไรนะ Dragoon ยิงสู้กับ photon cannon อยู่นะ มี shield battery คอยเติมนะแต่ว่า shield battery นี่มันไม่ใช่ auto cast ใช่ไหม ต้องกดเองนะฮะต้อง manual นะครับแล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ย photon cannon บัวนั้นโอ้โหเข้ามาสร้างเพิ่มเติมในแนวแร่ด้วย เอาสีน้ำเงินคุณจะเล่นอะไรล่ะครับเนี่ยจังหวะนี้สีน้ำเงินโอ้โหทรัพยากรหมดแล้ว Dragoon แตกนี่ก็คือจบครับแตกหนึ่งนะฮะ ไปแล้วนะครับ ผมชอบตรงที่เขาทำแอนิเมชัน Dragoon ตายด้วยเนี่ย นะฮะเรียบร้อยครับผมโอ้โหไม่มีการ จี จี อะไรทั้งนั้นนะฮะ กดออกเกมเลยนะทำให้คุณบัวนันเนี่ยชนะไปด้วยคะแนนสองต่อศูนย์นะครับด้วยแท็กติก Cannon Rush นะฮะ โอ้โห โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ